อ่ะโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็อยู่กับ อีโว นะครับ อีโว เพรสทิจเดธ นะครับ เพรสทิจ เพรสทิจ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เดธ มาก็เป็นเดธย้อมสีนะครับมาล่าในร่างขาวใช่ไหมมาดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะรอดไหมนะครับกับ ร่างนี้นะอ่ะผมอัพยี่สิบเก้านะครับไม่ใช้ buff นะส่วน rune ที่ผมแลกมาสี่สิบจะยังไม่ใช้นะครับเก็บไว้ใช้กับตัวอื่นดีกว่านะอันนี้ผมก็ใส่แก้ขัดมาเป็น rune กันดูดแล้วกันนะครับมาอัพยี่สิบเก้าแปนเราก็จะเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึงห้าสิบนะถ้าอัพเต็มก็จะเป็นห้าสิบนะครับแล้วก็มี เลือกทอยหน้าหลังนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรนะ ขโมยเงินนะครับตีนคิมุนเออ <coughs> ก็ไม่ต้องอ่าน skill อะไรเยอะนะครับก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับเราก็อธิบายไปแล้วใน คลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการ์ดใบนี้ไปนะอืมไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วมาเล่นเลยนะครับ ก็ต้องเล่นด่าน Aqua Arena ถ้าไม่อยากตายอย่าไปเล่นด่านนี้ครับดินแดนมหัศจรรย์คือ นรกของเดธเลยนะครับอย่าไปหาเล่นนะอืมมาดูซิว่าเราปิดตัวใหม่มาเนี่ยมันยังเล่นได้ไหมนะครับในตอนนี้นะสำหรับเดธนะครับเซตที่เราเล่นก็ไม่ได้โหดมากหรอกนะครับก็ พอถูๆไถๆหลักๆก็จะใช้แค่หมวกกันเอฟเฟกต์กับ รองเท้ายูนิคอร์นนะ เอ้ยรองเท้ายูนิคอร์นอะไรรองเท้าขังโคนะครับรองเท้าติดปีกโคเออค่อนข้างสำคัญกับเดธนะครับ ถ้าไปเล่นด่านใหม่เนี่ยรับรองได้เลยว่าตายอย่างเครียดนะครับชิบหายแล้ว เรามีกันวิกก็จริงครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้ทะลุกันวิกได้
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ดูสิว่า เราสู้แบมไหวไหมนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
และได้เล่นเป็นคนที่สองด้วยไงนะครับก็อย่างว่านะเดธแต่ในยุคเนี่ยมันไม่ค่อยน่าเล่นแล้วผมพูดตรงๆนะจากคลิปที่แล้วเราก็พูดไปแล้วนะว่า ถึงจะเป็นร่างเนี่ยมันก็สู้ตัวเก่าไม่ได้นะขนาดตัวเก่ายังแบบเล่นแทบไม่ได้แล้วนะครับ
Double สิบสอง
อืมตัวนี้ผมก็ว่าเล่นแบบ เล่นแทบไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ตามยุคตามสมัยอะเนาะ
ที่
เดธมันก็มานานแล้วไงอืมคนที่ทำเดธเว้นแรกๆก็เล่นจนคุ้มแล้วแหละนะครับอืม ก็ต้อง เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยนะครับแล้วก็ไปหาปิดตัวอื่นมาดีกว่าตัวนี้ข้ามนะครับผมมองว่ามัน มัน ไม่สุดเท่าไหร่นะอ่าโอเคแบมพลาดนะครับโดนแน่ แต่แบมเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีป้องกันขโมยมาเบิลนะ
ดวง
โอ้เขา อืมเขามีเซตกันเราเลยนี่ว่า ตัวนี้มีสาบในตัวนะเพราะฉะนั้นจะเซตค่อนข้างง่าย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะเราลองขังเขาดูดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังไม่ออกนะครับ อ่าทอยหน้าถอยหลังออกดีนะ เบิ้ลสิบ สวยอันนี้ออฟเบิลเนี่ยสวยเลย
Double
เหยียบไปทีนึง
ที่พิเศษ
เหยียบตรงนี้ อ่าป้องกันเอฟเฟกต์เขาไม่ไอป้องกันขโมยเงินเขาไม่ออกนะครับโดนไป ย้ายไปไหนก็ได้ออก ย้ายไปไหนก็ได้
ดวง
โอ้โหมันไปพื้นที่พิเศษไม่ได้ว่ะชิบหายแล้วเอาตรงนี้แล้วกัน
เสี่ยงดวง
จัดโอลิมปิกเลยครับ
โปรดเลือกพื้นที่ ตาฉันแล้วชี้บ้างดีกว่า
แล้วเราก็ทอยสิบสองเลยจ้า น่าจะตายนะโดนสาบแน่เลย เอาออกสิบอีก
สิบ
ลูกเต๋าเขียวนะครับต้องเข้าใจนี่โดนไปนะครับ
กันนะ
อะไรเขาออกวะ
ไม่นะ
ซื้อต่อโอ้โหโดนปฏิเสธการซื้อ อ่ะแล้วหยุด turn ผมเลยเหรอ อ๋อเขากำลังไอ้นี่อยู่นะครับ มันเป็นป้ายไม่ขายแบบจ่ายตังค์อ๋อรอเขาโอชิบหายเราก็ตกใจหมดนะ เออ เอ้าชิบหายไม่ได้ทอยโอ้เราออกสามอีกชิบหายแล้ว เออ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ดีนะไม่แพงนะครับ
ไม่นะ
ป้องกันขโมยเงินเขาออกดีจังวะ นะครับแบมบินะ แต่น่าจะวิกเราไม่ได้แล้วแหละนะครับ อืม ถ้าทอยได้สิบสองเมื่อกี้เขาอาจจะตายนะเพราะว่าเราจะเหยียบไฟได้อีกครั้งหนึ่งนะโอ้โห แบมบิน่าน่าจะชนะเราไม่ได้แล้วแหละครับ เพราะว่าสร้างอีกเมืองหนึ่งเมืองก็ผุดแล้ว อ่าเขา
สิบสอง
ไปหลบคุกเหรอ
เสี่ยงดวง
ยังเขาเหลือทอยครั้งหนึ่งนี่วะ ยังไงถ้าใครจะทำผมก็แนะนำถ้าเต็มขั้นนะก็ต้องเดทร่างเก่าอยู่แล้วครับมันมีพนงผนึกอะไรด้วยไง ผนึกเคลื่อนย้ายนะครับ
ตาฉันแล้ว
ผนึกเคลื่อนย้ายเนี่ยมันสามารถทำลายโล่ได้ด้วยนะอืม โอ้โหทอยไม่เบิ้ลนะลูกเต๋าเขียวเราสาบเรียบร้อย ป้องกันขโมยเงินเขาออกดีจังแปนออกนี่ไงโดนขังไปนะครับ ไดเมนชั่นเราออกไหม อ่ะย้ายไปในแถวนะครับเหยียบไปหนึ่งที น่าจะตายแล้วแหละดอกนี้นะครับไม่น่ารอด
ตกพื้นที่พิเศษ
รีบกดไปหน่อยนะครับ อ่ะเหยียบตายทรงเนี่ยตายชัวร์ๆครับถึงเขากู้เงินมาลงมาก็เหยียบไฟเราอยู่ดีเรียบร้อยนะครับ อันนี้สลับแบมที่ชนะเราไม่ได้นะอุ้ยเจอตัวเดียวกันเลยว่ะเซตเซตใครโหดตัวกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคน
เหมือน เหมือนเซตเขาจะโหดกว่านะเขามีเตะด้วยนะครับ เราเอากันตายมาไม่ใช่อะไร โดดออก โดดดีปะวะ ดีอยู่นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
สอง ผมเอากันตายมานะไม่ได้เอาเตะมานะครับ
ตกพื้นที่
คือโจมตีก็อาจจะน้อยกว่า ฝั่งนู้นนะครับโอ้โหไฟทีแรกไฟเราไม่ออกดีกว่าเทิร์นแรกเราอะ
ตาฉันแล้ว
เรียบร้อยไฟออกเลยนะครับก็สอง
สี่
ลูกเต๋าเขียวต้องเข้าใจนะครับอุ้ยสวยเลย
ดวง ตกพื้นที่พิเศษ
เขาบอกว่าหลบเดธให้ไปหลบอยู่คุกนะครับจัดไป
หยุดพักก่อนนะ
เราก็จะไม่โดนพื้นที่ไฟเขาแล้ว
สิบสอง ตกพื้นที่
แล้วก็ภาวนาให้โดดเราออกครับโดดเริ่ม turn เราออกไม่งั้นแย่แน่โดดเริ่ม turn มันเท่าไหร่วะห้าสิบห้า มาเราก็ไม่โดนพื้นที่ไฟแล้วจะโดนแค่เตะกับ
สิบสอง
สาบเขาเองนะนี่แล้วก็กันสาบเข้าไปก็ทำลายได้แค่โล่เดียวครับ เอามีขังอีกชิบหายนะครับโล่หายอีกแล้ว
เก้า
เขาถอยหลังมานี่นะครับ โดนไป
เสี่ยงดวง
โดดเริ่ม turn เราออกหน่อยโอ้โหโดดเริ่ม turn ไม่ออกชิบหายแล้วเบิ้ลให้หน่อย ตายอยู่ดีทรงนี้นะครับ อยู่คุกมันมีความเสี่ยงเงี้ยแหละ แต่เป็นชั้นไม่ออกด้วยแล้วโดดเขาออกด้วยโดดขังเราแน่เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดีนะไม่ขังนะครับได้ recharge เขามี buff เขา up เต็มนี่ว่า อ่าอย่างน้อยไม่เบิ้ลเว้ย อย่างน้อยไม่เบิ้ลป้องกันไอ้ขโมยมาเบิ้ลแปดสิบนะครับ
ดวง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตาฉันแล้ว
โคตรอึดนะครับจัดไปเราสาบเขาให้ได้นะครับ เออลูกเต๋าเราเทพอยู่แล้วนะไป
เสี่ยงดวง
เออ ขโมยมาเบิ้ล
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ถอยหลังไป สวยโอ้โหแต่ สาบสาบไม่เข้า
เสี่ยงดวง
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเขาหนาจัดเลยครับเหยียบไฟ เขายังเหลือป้องกันอยู่แปนไม่ออกโอ้โห แล้วเราไม่ได้ชาร์จไว้นะครับโดนขัง ตกใจหมด เฮ้ยเขาก็ลูกเต๋าเขียวเหมือนกันนี่ว่า
สิบสอง
ทำไมดูทอยแม่นกว่ากูวะ
เสี่ยงดวง
อ่ะโดนไป โอ้โหแปดสิบไม่ออกหรือว่าหมดแล้ววะ
กันไหมการป้องกัน
ไม่น่าหมดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยหน้าถอยหลังเขาออกไหม ออกนะครับชิบหายแล้ว โอ้โหอย่างแม่นเลยหรือหมวกเขาแม่นกว่าเราวะ หมวกเขาแม่นกว่าเราจริงด้วยนะครับชิบหายแล้วกูโดนสาบโอ้โหเรียบร้อยไม่มีอะไรออกแล้วไป ตายตายตายนะครับเอาไหมเอาไหม
ดวงไม่ดีเลยวันนี้
อืม
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ไม่เกือบไม่เกือบนะครับเอาไหมเอาไหม คนเดิมนะครับทั้งเซิร์ฟเล่นกันอยู่สองคนจัดมาครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขอคนสองทีเนี้ย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ทุกคนแรกอีกแล้วเป็นอะไรกับคนแรกวะ
เลย
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเขาก็ห้าสิบเท่าเรานี่วะ อืม
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
หาชาร์จโดรนรอไว้เลย สวย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เจ็ด
เจ็ด ตกพื้นที่พิเศษ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ทีหลัง
ได้เล่นคนแรกมันก็เสียเปรียบอยู่แล้วนะครับ
ตกพื้นที่
มาหวังว่า โดดเขาจะไม่ออกนะครับถ้าโดดออกเขาขังเราก่อนเลยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เราทำไปเพื่ออะไรวะเมื่อกี้เนี่ยป่ะโดดเขาไม่ออกจริงด้วยครับ
Double สิบ
ถอยเบิ้ลสวยเลย อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วอย่างแม่นเลยหมวกอะไรวะเนี่ย
สอง
แต่พื้นไฟเขาไม่ออกว่ะ อ่ะเอาดิ อ่ะแน่โดนแลนเราแล้วแล้วพื้นไฟไม่ออกอย่างนี้โดนขโมยมาเบิ้ลครับ
เก้า
เรียบร้อยโล่แตกกระจุยกระจายเลยอะไรออกบ้างวะเนี่ยวุ่นวายจัดเลยครับแต่เขาขายเมืองโอ้โห ไม่ยอมไม่ถึง turn เรานะเขายอมไปเลยโถเอ้ยไม่ได้ฆ่าเลยนะครับไป อ่าอนูบีสนะครับโอ้นึกว่าจะเจอเทพด่านนี้เขาเลิกเล่นกันแล้วนี่หว่านะครับ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตกใจนึกว่าใส่หมวกไอ้คุมเต่ามาสองอันนะครับ อันนี้โล่กับเนรเทศของเราก็โล่กับเนรเทศนะครับ ของฟรีของเราอะ <laughs> ของเป็นของฟรีที่ดีมากนะครับทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ใน ไอ จี เนี่ย
Double สิบสอง ตกพื้นที่
มาอนุบิสได้เริ่มก่อนนะครับ เขาบอกว่ามาแจกนะขอบคุณมาก ถ้าไม่ได้คุณนี่ผมนี่ไม่ชนะเลยครับ ไอ ดี นี้เนี่ย
Double สอง ตกพื้นที่
ไปกดด่านใหม่ไม่ได้เลยตอนนี้อยากเห็นปะเดี๋ยวผมไปกดตาสุดท้ายเดี๋ยวไปกดด่านใหม่ให้ดูนะครับเล่นสู้ไม่ได้เลยเล่นยังไงก็ตายนะครับ ถ้าเขาไปอยู่พื้นที่มหัศจรรย์น่ะคือโอ้โหไม่อยากจะพูดนะเดธอะ มา
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังโชว์เขาหน่อยยังไม่เคยเห็นขังเลยเนี่ยรองเท้าโครเราเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
ด่านที่เหมาะกับเดธที่สุดผมก็ว่าด่านนี้เนี่ยแหละนะครับ
เสี่ยง
เพราะหนึ่งเลยมันมีโดรนมีอะไรไว้ป้องกันตัวเองไง
สร้างแลนด์มาร์ค
มีโดรนมีชาร์จโล่นะครับอืมมันมันค่อนข้างเหมาะกับเดธผมว่า อ่าโดดแล้วออกนะครับ ขังเลยแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังไม่ออกนะครับเขามีเนรเทศ เอ่อเปลวไฟนะครับ กลัวมันออกสองครับสิบสองสาดไปนู่นดีกว่า
Double สิบสอง
นี่โดนล้างไปแล้วพื้นที่หมอกเรียบร้อย โดนเหยียบไฟซ้ำไปทีหนึ่งไม่มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลโดนไปเต็มๆนะครับ ติดที่ว่าเขามีเนรเทศนะชิบหายแล้วผมกลับไปที่เดิมไม่ได้ครับเพราะว่าเขาระบายสีบ้านเราแล้วแปดถอยหลัง อ่าเบิร์นหกก็ยังดีนะครับ เหยียบถ้าแปดเผื่อแปดเราออกจะได้ขังเขานะครับการันตีความตาย กู้ไหม อ่าไม่กูนะครับไป อ่ะตัวเดิมนะป่ะเดี๋ยวเสร็จตานี้เดี๋ยวผมไปเล่นด่านใหม่ให้ดูนะครับ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
เพื่อความท้าทายนะแต่เราก็รู้ๆกันดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าไม่มีใครเอาเดธไปเล่นด่านนั้นหรอกนะครับมันทรมานตัวเองเฉยๆถ้าใครปิดมานะครับอย่านะครับ
เย้
อย่าเลยถ้าไม่เวลากดเจอตัวเดียวกันต้องคนแรกด้วยเนี่ย แต่เซตเขากากกว่าเรานะครับ หรือเปล่าวะหมวกเขากากกว่าเราเฉยๆนะครับที่เหลืออุ้ยไม่มีในประเทศด้วยสวยเลยอย่างงี้
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเราน่าจะทนเขาได้อยู่นะครับผมว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมสามารถทนมือทนตีนเขาได้อยู่ปะ ด่านเนี่ยเป็นอะไรที่บอกกับเดธมาครับถ้าปิดเดธมาก็แนะนำเล่นด่านนี้เนี่ยแหละนะครับใครปิดมานะไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวนี้ก็
พิเศษ
เล่นด่านนี้เนี่ยแหละเหมาะสุดแล้ว เพราะบางครั้งโล่ไม่ชาร์จก็มาชาร์จตามพื้นที่พิเศษได้ไงโคตรชอบเลยนะ แจ่มมา
ฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ทอยไปกี่ทีแล้วเนี่ย สอง
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
ทอยเบิลออกดีจัดนะครับ ต้องระวังแล้ว ถ้าทอยเบิลออกดีแบบนี้นะครับ
ตาฉันแล้ว
ตาต่อไปเราต้องใช้ขี้เผื่อออฟทอยเบิลเราออกจะชิบหายเอานะครับไม่ได้มีออฟออกเกาะมาด้วย เอ้ยมีนี่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ ไม่ซื้อแล้วกัน อ่าโดดเขาไม่ออกนะครับสวยเลย มาเขามาแล้ว
สิบสอง
แต่น่าจะฆ่าเราไม่ตายปะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขามีรูนกันย้ายด้วยเนี่ยแสดงว่ารูนเธอไม่ออกนะเมื่อกี้เนี่ย มาแล้วครับเขาจะเล่นเราแล้ว ลูกเต๋าใหม่ซะด้วยนะครับหมวกเท่าไหร่วะ
สอง
หมวกชาร์จโล่นี่หว่าแต่ไม่มีบังคับย้าย เราไม่มีเตะเพราะฉะนั้นไม่มีผลไม่มีผลอยู่เลยครับ เพราะเราไม่มี skill บังคับย้ายเขาเลยนะเพราะฉะนั้นเขาใส่หมวกอะไรมาก็ได้
สาม
ชิบหายแล้วโดนเหยียบ
ตกพื้นที่พิเศษ
อืม เขาจะไปไหน อืมมาข้างหลังเลยอืมนี่ไงเจอโดนป้องกันขโมยมาเบิ้ลสามครั้งแล้วของเรานะครับ อือหือเหยียบรัวๆนะครับเหลือครั้งเดียวแล้ว โอ้ยรูนรูนเขาออกสี่สิบ เอ่อสิบสองให้ได้นะลูกรักสวย
สิบสอง
นั่นแหละ เหยียบไปสวยแปนออกให้หน่อยสวย เหยียบไปป้องกันเขาออกนะครับไดเมนชั่น
สร้างแลนด์มาร์ค
โดดไปขังเขานะครับ
พิเศษ
ต้องโดดไปขังเขาแล้วจังหวะนี้ถ้าไม่ขังเขา อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกนะครับโดนแล้วทีนี้เดนนะครับขังเรียบร้อยโอ้โห
ตา
<laughs> ไม่มีอะไรออกแล้วทีนี้นะครับโดนนะครับ
สอง
บอกแล้วรองเท้าโคนะครับของมีประโยชน์ขนาดนี้ผมว่า อังคารหน้ามีลุ้น dark แน่นอนนะครับมีลุ้นนะมีลุ้นไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
ฮ่าฉัน
อ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นด่านใหม่ให้ดู
ลงทุนว่าใครจะเล่นก่อน
ฮารายอง คุณเชื่อไหมฮารายองชนะเดทได้นะ เชื่อไหม อันนี้ที่จริงผมจะไปเปลี่ยนเอาบัตรเชิญมานะ เพราะว่าด่านเนี่ยมันต้องเอา skill บังคับย้ายมาบ้างนะ ไม่งั้นถ้าเขาอยู่ตรงนั้นคือเดธโจมตีไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลยคือไม่ได้เลยอะคือเขายืนอยู่เฉยๆเลย
สิบสอง
ไม่มีอะไรโจมตีเข้านะ ถ้ายืนอยู่พื้นที่
ตกพื้นที่พิเศษ
แดนมหัศจรรย์ นะ อันนี้ไม่แนะนำให้มาเล่นแค่มาเล่นให้ดูเฉยๆนะว่า ตัวอะไรก็ตบเดธได้ครับ ถ้าด่านนี้นะ แต่ถ้าด่านอื่นเนี่ยโอ้โหวัดกันเลยนะครับฮารายองสู้เดธไม่ได้อยู่แล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เซตเขาไม่ได้โหดเลย แต่ผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะแพ้นะครับ
หยุดพักก่อนนะ สี่
นั่นไง สร้างพื้นที่มหัศจรรย์
พื้นที่พิเศษ
อันนี้เขาไม่มีโล่เลยนะ เรียบร้อย ผมต้องเอาบัตรเชิญมาใส่แทนนะเนี่ย ถึงต้องถึงย้ายเขาออกมาได้นะครับ สิบสอง
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ขังเรียบร้อย เอาอะไรไปช้อนข้างล่างไม่ได้ด้วยนะประเด็นนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
สิบสอง โดนไป
สิบสอง
ห้า เป็นไง หมวกเราโดนทำลายด้วยครับ เพราะว่าโดนไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้รังมังกรนะครับ รังมังกรมันถูกสร้างบนพื้นที่ และเราโดนโจมตีซะเองนะครับ อื้อหือ ชิบหายแล้ว หมวกหายอันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เดินผ่านนะครับ โดนรังมังกรไป เพราะว่าเดธมันไม่สามารถลบได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ถ้าร่างแรกอาจจะลบได้ เพราะว่ามันมี skill ไอ้นั่นอะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะครับ skill อะไรของมันวะ ลบสิ่งติดตั้ง เออ ลบสิ่งติดตั้ง แต่เนี่ย เอฟเฟกต์พื้นที่มันลบไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ เอ่อ มหัศจรรย์นะครับ เอาอีกแล้ว มันสร้างอีกแล้ว ขอแค่เขาไปยืนที่เดิมไม่ได้อะ เราก็โจมตีเขาได้นะครับ แต่ถ้าเขาไปยืนที่เดิมอะ โอ้โห คือ
สร้างแลนด์มาร์ค
สู้ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้เลยนะ ฮารายองแบบกากๆเลยนะ นี่คือเราไม่ได้พูดถึงพระอภัย ไอเมเรียล เอลลิน ไนกี้ ตัวอะไรอีกวะ โคตรโหด ตัวโหดๆทั้งหลายอ่ะ ไอมาใหม่อ่ะ มันวอนะครับ โครนะครับ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงตัวพวกนั้นเลยนะ อันเนี้ย ผมไม่กล้าเดินผ่านรังมังกรนะครับ เฮ้ย อ่ะ ถอยถอยหลังดีกว่า โอ้โห ถอยหลังก็ พระเจ้าช่วยนะครับ เออ อะไรเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีกวะนะ ชิบหายทำไมดูเขาน่ากลัวกว่าเราอีกอะ ผมไม่กล้าเดินผ่านบ้านเขาเลยนะ ไอ้ตรงที่เป็นพื้นที่เนี่ยมหัศจรรย์นะครับสวยอย่างเงี้ยเราชนะอย่างเงี้ยเราชนะนะครับ
เสี่ยงดวง
ยึดบ้านกูอีกเอาเอาเข้าไปนะครับ แต่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ไม่ดีเลยนะครับสวย ขัง
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ก็สิ้นเรื่องแล้ว นะครับโดนเราเก็บแน่ แต่ถ้าเขากลับไปยืนที่เดิมมาบอกเลยว่า ฆ่าไม่ตายครับ
Double สอง
นี่ไง อย่าพลาดมายืนข้างนอกครับโดนเรียบร้อย โดนรัวๆเลยจ้าเหยียบ ชนะนะครับ แต่ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันโจมตีไม่เข้านะครับโอเค อ่าโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ <laughs> อีโว เพรสทิจเดธ นะครับ ก็พูดตรงๆว่าวันนี้เรายังไม่กดเจอตัวโหดนะวันนี้ผมผมพยายามกดแล้วจริงๆก็ไม่เจอคนโหดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลเราน้อยนะครับเนี่ย ไอ ดี เนี่ยเลเวลสี่สิบเองนะเพราะผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยไงอืมดองเพชรไว้ทำอีเวนต์เล่นแก้เบื่อเฉยๆนะครับ ก็ ถือว่า ไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้กากครับ กลางๆตัวนี้นะถ้าใคร จะปิด ผมมองว่า ตัวเก่าโหดกว่านะครับถ้าจะทำนะแต่ ถ้ามองในมุมมองที่มันไม่ใช้ตังค์ผมก็แอบมองว่าตัวนี้ดูคุ้มกว่า ถูกไหมเพราะว่าร่าง อี โว อ่ะมันใช้วัตถุดิบเท่ากันใช่ไหมคือห้าใบใช่ไหมแต่ร่าง อี โว อ่ะพื้นไฟกับตีนคิมุนมันเปอร์เซ็นต์น้อยนะ นะครับอันนี้ เปอร์เซ็นต์เยอะนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พื้นที่เปลวเพลิงเนี่ยนะแล้วก็ ตีนคิมุนเนี่ยหกสิบนะครับถ้ามองในมุมนี้นะมุมที่ไม่ใช้ตังค์เนี่ยอันนี้ก็จะอาจจะดูคุ้มกว่าแต่ความเก่งแน่นอน ตัวเก่าก็เก่งกว่านะครับแต่ตัวเก่ามันต้องใช้งบประมาณไงถูกไหมมันต้องใช้ตังค์นะครับในการซื้อตำนานมานะครับแล้วก็มีคอร์สถ้ามีคอร์สก็สุดกว่ามีผนึกเคลื่อนย้ายนะครับอืม ก็ตัวเก่าเก่งกว่าแต่ต้องใช้งบประมาณแต่ถ้างบน้อยก็อันนี้ไปเล่นก็ได้ครับถ้าคุณไม่เจอพวก แมงกะพรุนนะครับเมเรียลเอลลินเอ่ออะไรนะพระอภัยนะครับ ก็พอเล่นได้นะก็พอเล่นได้อย่าไปเล่นด่านใหม่แล้วกันนะครับด่านถ้าเล่นด่านใหม่ตัวเก่าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ก็ มีแค่นี้นะครับอืมไม่มีอะไรแล้ววันนี้เราก็ไม่กดเจอพระอภัยก็ถือว่าดีแล้วนะครับอืมสำหรับในยุคนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันไม่ใช่แบบ meta เดธแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันมีตัวแก้ทางเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเข้ามาอีกนะเออตัวแก้ทางตัวเก่าก็มาเรื่อยๆก็ปกติครับตามกาลเวลานะเป็นเรื่องปกติของเกมนะครับเราก็ต้องแบบตามยุคตามสมัยนะอะไรที่ เก่าแล้วเราก็ ปล่อยปล่อยมันไปนะครับเพราะว่าเดธเนี่ยมันก็มานานแล้วนะอืมเดธแต่พูดตรงๆความสามารถนี่ก็มานานแล้วก็ และอีกอย่างมันค่อนข้างยืนยาวมากเลยนะ เดธอะนะครับมันเล่นมานานมากแล้วนะครับอืมเดธ คือคนที่ปิดมาตั้งแต่เว็บแรกๆก็น่าจะเล่นกันคุ้มแล้วแหละนะครับอืมก็อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เก็บเพชรไว้ไปหาตัวล้มตัวใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าเดธพูดตรงๆว่ามันเล่นยากแล้วนะครับมาสำหรับวันนี้นะครับใครที่ปิดไปก็ขอให้โชคดีกับการเล่นแล้วกันนะครับปิดไปเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์นะ ส่วนตัวผมก็ใครที่ยังไม่ทำก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับตั้งแต่วันแรกเลยที่เรารีวิวนะก็ ไม่แนะนำให้ทำอยู่แล้วนะครับตัวมัน โดนแก้ทางแล้วไงอืมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แหละครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย